Door Dash ไม่ยากหรอก Door Dash
พี่ปอนว่าไงพี่ปอน
ออกซ้ายไปก่อน
<laughs>
เชื่อถือได้วะพีรพัฒน์
คิดที่อะไรไม่ออกออกซ้าย
เสียได้ดิโถนี่เขาสายเปิดประตูอยู่แล้ว
คือถ้าใช่ก็ผ่านนะถ้าไม่ใช่ก็แพ้เลยอ่ะ
มันจะปั๊มไอ้ ไอ้ด่าน
อืม
บอกเลย จริง
ไอ้ด่านแรกเนี่ยไอ้ไอ้มันจะอยู่ริมริมเว้ยแล้ว
ไอ้ด่านแรกอะมันอันไหนก็ได้
เราค่อย
เอ้ยใครลายนั่นวะน่ะสีดำวะ
เออมัน
อ่ะเดี๋ยวมึงดู
เท่ว่ะ
ดูสองจากขวา
วิ่งตามสีดำวิ่งตามสีดำด้วยว่ะ
ดูสองจากขวา
นั่น
เห็นปะ
โอ้ยไม่วิ่งตามแล้วสีดำ
ไอ้เหี้ยอันไหนก็ได้แม่งดังแอปเลย
เอาเวนนังแอปเลยกู
โอ้ยมันลื่นอ่ะมันติดไอ้หัวนั่นอ่ะ
ตามพีเจียนไปอุ๊บเออ
ล้มล้ม
อัดกันอยู่ประตูเดียวไอ้เหี้ยจะชนะยังไงวะเนี่ย
ไม่มีใครคิดจะเปิดประตูอีกบานเลยไงวะ แม่งวิ่งลอกกันบ้านกันหมดเลยดูดิ
โอ้ไม่ไม่เฮกันมาประตูเดียวอ่ะ
เออมันลอกกันบ้านกันน่ะ มันไม่คิดค้นน่ะ อย่างนี้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ไงวะ
เหี้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
ชิบหายแล้วกูบอกเลย ไปไอ้เคนไม้
เฮ้ยมันดึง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 
ไอ้รอดเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยพีเจียนเข้าคนที่สี่สิบเลยกูเห็นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกำลังจะลุกแล้วไม่มีใครไม่รู้หล่นลงมาใส่หัวไอ้สัตว์เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ย
เปิดประตูก่อนก็ไม่ได้ทำให้แปลว่ามึงชนะนะเว้ยมึงล้มนิดเดียวร่วงเลยนะเว้ยชีวิตเปลี่ยนเลย
ล้มอยู่แล้วคนมันอัดกันตรงประตูอะไอ้สัตว์
สะดุด
ถ้ามันเอาจัมโชว์ดาวเลยทำไงวะ
สะดุดอะไรนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยวิ่งมาแล้วสะดุดธรณีประตูเหี้ยจริง
เมกาโคโลนีก็น่าเล่นนะคุณคามเลิฟ
ธรณีประตูนี่ ไม่ร้อนนะเว้ย
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ธรณีกันแสง
หืม
หืม อืม
<laughs> เหี้ยอะไรตัด <laughs> ไม่ส
ตอนแรกไม่เข้าใจ ตอนแรกไม่เข้าใจไงไอ้เหี้ยนี่
ไม่ ไม่ไม่สว่างไม่สว่าง
อ๋อ
ชอบลายเหี้ยสีดำนี่หมาย
<laughs> ชอบชอบ
นี่ซื้อนินจาไม่ต้องแพงแพงเลยไม่ใช้
เออมันไม่แบบมันไม่เด่นอ่ะ
<laughs>
อยากให้มันยูนิคหน่อย
ต้องการเด่นมันก็ซื้อดอกประดู่ดิวะไอ้สัส
อะไรนะ
ต้องการเด่นมึงก็ซื้อดอกประดู่
ไม่ใช่เด่น ดอกประดู่ไม่ใช่ตลก
อุ้ยอุ้ยเกือบโดนปาดปาดหน้าเค้กอุ้ย
ให้พีเจียนพีเจียนมาดีว่ะพีเจียนมาสวย
เอากระเด็นลงแล้วพีเจียนกู
ด้วย
ใช้เสริมแรงอยู่วะไอ้เหี้ย
มันไม่ได้เสริมไปข้างหน้านะมันเสริมไปด้านข้างนะวะ
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งพุ่งไอ้สัตว์ บอลเราต้องผ่านไปด้วยกันเราต้องผ่านไปด้วยกันหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ผ่านด้วยกันอะไรวะ แม่งกระเด็นล่วงกันหมดพร้อมกันนั่นแหละ
ไอพี่รอผมด้วยดิพี่
เฮ้ย เอ้า
จ้า
เอาลน
ต่อ
เดปาตุ
ต่อต่อต่อ
โอ้ย
ลองลองลั่นเลย
ยังไงตัวดำยังไง อ๋อทันอยู่
ทันอยู่เนี่ยวิ่งคนที่สิบหกเนี่ยอุ๊บโอเค
มีคนเต้นไก่ไก่
อืมไอ้พวกที่เต้นนั่นแหละจะตกรอบ
เฮียนกฮูก เฮียนกฮูก เฮียกูชอบไอ้นกฮูกว่ะ ไอ้เฮียกูชอบไอ้นกฮูกไอ้เฮียเข้าได้ด้วยสัส ไอ้เฮียแม่งปิวอย่างบ่อยอะ
ไอ้เหี้ยมันนะ อย่าไปว่ามันมันอาจจะแชมป์ก็ได้นะเว้ย
นกฮูก ไม่ได้ว่ามันกูบอกว่ากูชอบมัน
เนี่ยมันอาจจะมาดีก็ได้นะระวัง
ปีเจียนไง โลเอาไปนะ
เว้ยเดี๋ยวก็มาอีกอะ
ไม่ก็ Egg Scramble อะ เรียบร้อย
ไอ้อันนี้ไม่ยากใช้สมาธิ
ไอ้สัตว์กำแพงทราย
<laughs> กำแพงซ่าอย่าท้าก่อยอ่ะ
ก็โดดตกก็กดตีนหัว
เฮ้ยสีดำเขียวก็สวยนะดูดิสีดำเขียวที่เป็นสายฟ้า
อืมเออสวยจริง
เออต้องงี้ดูว่าแบบคลีนคลีน เฮ้ยอย่าจับอย่าจับอย่านะอย่านะ
โอ้เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่ม
เริ่มแบบไม่ให้มีไม่ให้หยุดพักนะครับผม
ไอ้กำแพงไม่น่ากลัวหรอกแม่งน่ากลัวคนกันเองนั่นแหละ
ลงกระโดดไง
เออ เอ้ยไปแล้วกูไปแล้ว เอ
อีก้ตั้งนาทีหนึ่ง
ยเหี้ยทำไมไปง่ายจังวะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ขอนไม้มาแล้วผม
จำ
อย่าล้มแค่อย่าล้มก่อนโดดกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยกูล้มกูล้มกูล้ม เออแยกกันบ้างก็ดีอย่าไปรวมกันเลยเหี้ยชอบผลักกัน
อุ้ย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 
คนต้นตีน
เฮ้ยเหี้ยเกือบเกือบตายเกือบตาย
ไอ้ขาติดขากูติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มกูล้มกูล้ม
ทำไมเวลาล้มแล้วขามันเหมือนโดนหนีบอยู่ในไม้วะแล้วมันลุกไม่ได้
โอ้ my god โอ้ my god
เออ
โอ้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูล้มอีกแล้ว
ปีเจียนปีเจียนนะปีเจียนมานี่ปีเจียน มาแล้วคนแคบของสองพันสิบสี่
โหเหลือกันตั้งหลายคน
ไอ้ปอน ไอ้ปอน
ไหนวะไอ้ปอนอยู่ไหนวะประสิทธิโชค ไอ้ยรอด
ไอ้ปอนรอด
รอดรอด
ไหนวะ ไอ้เอโนฮูก็รอดเหรอ ไม่ใช่
เอาแล้วมึงดูถูกมันมันกลับมาแล้ว นกพุกรอดจริงไอ้สัตว์อยู่ขวามันนู่น
ไม่ได้ทูถูกมันกูบอกว่ากูชอบมัน
อะไรวะ
โอ้โห ไม่ยากหรอกด่านเนี้ย
Push your ball to the finish as team to qualify. ห้า
สีอะไรอะสี
เอาทำไม message กู delete by moderator ไว้สัตว์
สีน้ำเงินเหรอ
มึงห้ามฝัดเหรอ
อะไรนะ
channel มึงห้ามฝัดเหรอ
มึงทำอะไร spamming emote กี่อัน กดไปกี่อันไม่รู้อะ
ห้าอัน
ห้าอันก็ไม่ได้เหรอวะ กูอาจจะตั้งอะไรไว้สักอย่าง
ปอนสีอะไรวะน่ะ
สีน้ำเงิน
สีดูโฮมไงปอนอะ
เอ้าไอ้แน็กไอ้แน็กตกเหรอ
สีน้ำเงิน เหลือเหี้ยอะไรอะเพื่อน เอาไปไหน
เหี้ยเหี้ย
บอล
ไม่ต้องร้อง เหี้ยอย่าทะเลาะกันไอ้สัตว์
ไปดันไปดันไปดันไป ไอ้สัตว์
นี่เหี้ยอะไรของพวกมึงวะ
ตืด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 
ไอ้เหี้ยเหลืองแม่งไม่เอาของแม่งแล้วอ่ะ
ตืด
เออพี่เตี้ยพี่เตี้ยไปกันเหลือง <laughs> ไอ้เหี้ยสีมึงติดคืออยู่เพื่อนมึงไปเอาสีมึงก่อน
ไอ้เหี้ยไป
ไอ้เหี้ยมึงไปเอาบอลมึงก่อน
บอลอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยสีน้ำเงินแม่งไปเอาเหลืองอย่างเดียวเลยเวน
กูสองคนจะทำให้ทีมเป็นแชมป์
เป็นแชมป์อะไร
ไปเร็วน้ำเงิน เออมันเดินหน้าไปแล้วเออ
เออได้แล้วเอ้ยจะได้เออ
ไอ้เหี้ยนักมวยดูนักมวยดิเออ
ได้แล้วได้แล้ว
แขนกูสินะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยน้ำเงินแม่งออกหมดเลยเหี้ยตอนแรกอ่ะ จัดไปเพื่อนจำชนดาว
เดี๋ยวนี้มา
<laughs>
หน้าว่าง
บ่อย
ไม่ก็ Hex-A-Gone อ่ะสองอย่างอ่ะอะ
ไอ้เหี้ยข้างล่างมีไทรเซราทอปกระถางไอ้สัตว์
ว่าจำชนดาว
เฮ้ย ไม่ใช
เย็ดเค
่
เหี้ยเอ้ยสมาธิแล้วกู <laughs> มึงว่ากูจะชนะบ่วะ
ทำไมมันมีโหมดคิมจีซูวะ
ชนะเด้
อ๋อตังๆนี่หว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงทำอะไรถึงได้มึง subscriber เลยเหรอวะ
ไม่ใช่ อันนี้เอาแต้มแรกมา
เอฟ ซีตัวยง
โอ้โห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 
พีเจียนมึงใช้วิธีกระโดดเหรอ
ไม่รู้เหี้ยล่วงลงมาเลย
ไหนอยู่ไหน
ไปยาวเลยนะพีเจียน
อย่าเพิ่งกระโดดปอนคนมันเยอะยังกระโดดไม่ได้
ยากนะเว้ยกระโดดอะ
ต้องต้องคนน้อยกว่านี้ มึงต้องมึงต้องเล่น
แม่ง
aggressive กว่านี้ <laughs> อย่าเพิ่งนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยกระโดดยับเลยดูดิ
ไอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ยมาริโอเข้าสิงไอ้สัตว์เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> จบ
เฮ้ยเหี้ย
มึงเล่นอะไร
จบแล้วพีรพาด
วิ่งไปก่อนวิ่งเปิดทางให้คนข้างบนลงมาตาย
เออ เอา
เออไปแล้วนักมวย
นักมวยน่าสงสาร
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึง
มึงเล่นอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงแพ้ภัยตัวเองอะปอน
ไงไม่ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเด็กเหี้ย
ก็มึงกระโดดทำไม
ดูหนึ่งศูนย์หนึ่งสามด้วยอ่ะ เรียบร้อย <laughs> ไอ้นี่ชนะไรไข่ไก่อะ ไข่ไก่ชนะแล้ว
<laughs>
อยู่คนเดียวชั้นเนี้ย
ชนะแล้ว ไอ้นี่กำลังจะหมดไม่ไม่กระโดดด้วยไง
ไม่กระโดดด้วยไง มันไม่รู้ตัวหรือไงว่าอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ เรียบร้อย
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงแพ้ภัยตัวเองอ่ะ <laughs>
เหี้ยชีวิตกู
แม่งเอาแต่ชั้นแรกเลยกระโดด <laughs>
<laughs>
เหี้ยยังดีอะกูบอกเลย
ตั้งชื่อตั้งชื่อคลิปว่าแพ้ภัยตัวเอง
<laughs> เออ โคตรดีอ่ะ <chuckles>